ตอนนี้ผมมาอยู่ที่กรุงดักกานะครับ ประเทศบังคลาเทศ ผมอยากจะมาที่นี่ตั้งนานแล้วครับ ตั้งแต่หนุ่มๆ เนื่องจากว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่ง เป็นอาจารย์ที่เคารพมากเป็นชาวบังกลาเทศ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมาสักทีครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำวีซ่ามา2 รอบแล้ว ว่าจะมาประเมินค่าทรัพย์สินที่นี่ ก็ไม่ได้มาเจอโควิดบ้างอะไรบ้างนะครับ คราวนี้เลยได้มาสมใจครับ เลยพาเดินดูที่กรุงดักคาแค่แวบๆเนี่ยนะครับ มาดูสภาพมาเล็กน้อยนะครับ
ผู้คนขวักไขว่เหลือเกินครับตรงนี้ โอ้คนเยอะครับ ว่าร้านขายขนมครับ อร่อยแน่ ขายเสื้อผ้า ดูใจกลางกรุงดักก้า ให้ Hello brother, you have a beautiful beard. ให้ นี่ตลาดใหญ่ โอ้นาฬิกาสวยๆทั้งนั้น นี่คนนี้ย้อมหนวดด้วยครับ เป็นสี นี่เดินตลาดครับฮัลโหล นี่ขายไข่มะพร้าว ว้าสารพัดเลยครับ บายบาย โอ้โห 6:20 เองนะครับค้าขายกันโกลาหลหมดแล้วครับ ย่านการค้าคึกคักครับ ว้าของอร่อยของที่นี่ แต่พอดีไม่กล้ากินครับ นี่มีจักรเย็บผ้าอยู่ตรงนี้เลยขายสารพัดครับนี่คงจะเป็นซิมการ์ดนั่นอร่อยอร่อย
โรตี ประเทศเขายากจนกว่าเราครับ สาธารณูปโภคโดยเฉพาะทางเท้าก็เลย ไม่ค่อยดีเลยครับ มันเป็นซะอย่างนั้น นี่แหละครับ สภาพที่กรุงดักกา หรือธากาเนี่ยนะครับใน วันที่ 21 กันยายน 2566 นะครับ จะเห็นได้อย่างหนึ่งนะครับว่าที่นี่สาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่ารถประจำทาง นะหรือถนนหนทางฟุตบาทเนี่ยครับก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานนะครับ นี่ขนาดเป็นพื้นที่ที่ดีแล้วนะครับ นะเนื่องจากว่าจะมีงบประมาณแผ่นดินจำกัด นะประชาชนยากจนเนี่ยนะครับก็เลยมีสาธารณูปโภคที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ นี่เป็นข้อสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ บ้านเมืองไหนมีสาธารณูปโภคที่ดีก็แสดงว่า มันมีการเก็บภาษีที่ได้ดีมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้ ประเทศเขาสามารถจัดเตรียมสาธารณูปโภคได้มากนะครับ บ้านเราก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าน่าจะดีกว่ามากทีเดียว